10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง
One, two, I one, two, three, four. 하늘 무대 위에 주인공 그건 바로 우리야 그대야. 세상 속에 나 서 있어 하늘 불꽃처럼 힘들다면 하하하 모두 함께 하하하 웃어봐요 그래 그래 다 그래요 하하하하하하하.
일곱 번 넘어지면 여덟 번 웃죠. 삐걱삐걱 되는 일 하나 없어도 걱정만 하고 있음 어떡하나요. 자 기지개 한번 펴고 다시 해봐요. One, two, a one, two, three, four. Two, a one, two, three, four. 하늘 무대 위에 주인공 그건 바로 우리야 그대
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
야.
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยข่าว 10 โมงวันนี้วันศุกร์ที่ 11 มกราคมแล้ว นับเขาดาวกันได้เลย จะถึงวันเด็กแห่งชาติแล้ว ต้องสวัสดีน้องๆก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
น้องๆครับแล้วปรบมือให้น้องๆด้วยสุดยอด คือผลงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
animation 3D ที่ได้ชมกันไปเนี่ยน้องๆทำกันเอง
ครับ
จากกลุ่ม iCreation
ครับ
นะครับนี่อยู่ปออะไรครับ
ป.5 ครับ
นี่เด็กสุดปออะไรครับ
เอาละฮะ
ป.4 ครับ
ป .4 จะบอกว่าทุกๆ ครั้งที่มีเทศกาลนะ เราจะเห็นผลงานของน้องๆ iCreation เนี่ยที่เปิดรายการของเราทุกครั้งเลยน้องๆเนี่ยทำมาให้
ครับ
รายการคุยข่าว 10 โมงบ่อยครั้งมากและที่สำคัญ animation เมื่อกี้ตั้งใจทำให้ช่อง 5 เลยเห็นไหมเขาปั่นจักรยานกว่าจะถึงช่อง 5 ผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยวพูดคุยกับน้องกันนะครับ
ครับผม
แนะนำชื่อน้องๆก่อนนะฮะเด็กชายปัญญากรเลิศนิมิตพันธ์น้องปันคนไหนเอ่ย ยกมือขึ้นนะครับ เด็กชายทิติพัฒน์กุลชลิตครับน้องนิวครับ แล้วก็เด็กชายกิตตินันกันนิกูลน้องพีคครับ เด็กหญิงบุญนิสาอุณหสิริพรน้องเจเจ
ค่ะ
นะครับ น้องธีรดาเรืองเจริญศิลป์น้องเนมครับ แล้วก็น้องณัฐมนชนะอุดมน้องออมนั่นเองนะครับ
เด็กชายพานุพงศ์ครับ
โอ้โหเด็กชายสืบสกุลด้วยครับ <laughs> เมื่อกี้ animation ที่ทำมาชื่อ
เด็กๆอยากให้ค่ะ
เด็กๆอยากให้ค่ะ
เด็กๆอยากให้ทำไมถึงคิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาครับในเนื่องในวันเด็กเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือว่าเด็กๆได้รับสิ่งดีๆจากผู้ใหญ่มามากแล้วเด็กๆเลยอยากให้สิ่งดีๆกับผู้ใหญ่บ้างแล้วก็ให้กับสังคมบ้างค่ะ
อ่าฮะ โอ้โห
อ๋อนี่น้องเป็นผู้กำกับน้องนั่นแหละเป็นผู้กำกับ
ใช่ค่ะผู้กำกับ
ใครทำหน้าที่อะไรบ้างในการทำ
นะครับ
creation สักหนึ่งเรื่องเนี่ยฮะ
ก็จะมีน้องคนนี้เป็นผู้กำกับค่ะ
ครับ
แล้ว
อือฮึ
ส่วนคนนี้คือผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วก็สร้างโมเดลค่ะ
อืม
สร้างคนสร้าง
เราต้องสร้างเป็นโมเดลขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็สร้างโมเดลค่ะ
ครับ
ส่วนน้องคนนี้ก็สร้างโมเดลแล้วก็ animation ด้วยค่ะ
อ่าฮะ
น้องคนนี้ก็สร้างโมเดลด้วยค่ะ
อ่ะ
คนนี้เป็นครีเอทีฟค่ะ สร้างโมเดล animation ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยผู้กำกับคิดเรื่อง
โอ้โห
เดี๋ยว
ด้วย
ใช่ค่ะ
ป .4
ป
ป
ป
.5
.5
.5 เป็น
ครีเอทีฟน้อย
ครีเอทีฟแล้ว
อ่าฮะ
คือต้องบอกพี่บุ๊กบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเรื่องหนึ่งที่เราได้ชมกันเนี่ยเวลาอาจจะไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่ยาวมากนะแต่ว่าทีมงานที่ต้องสร้างกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ30กว่าชีวิตแต่นี่เป็น
ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นตัวแทนใช่ไหม
ตัวแทนขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาในการหนึ่งเรื่องสมมติเรื่องนี้นานแค่ไหนฮะ
ก็เดือน
ใช่ค่ะ ประมาณเดือน
เดือน
ใช่
ค่ะ
เต็มๆอ่ะครีเอทีฟทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
เป็นผู้เวรช่วยกันคิดเรื่องแล้วก็ ช่วยกันแบ่งงานนะครับ
ครับ
ถามคนเล็กสุดดีกว่า
อ่ะ
คนนี้
ถามตัวเล็ก
น้องป .4 น้องป .4 ทำหน้าที่อะไรครับ
ผมนะครับก็จะทำที่หัวใจลงไปในน้ำและทำให้น้ำใสครับ
อ๋อคนนี้เป็นคนใส่ใจ
อันนี้คือ น้องเป็นคนคิดอันนี้เหรอ
คนทำค่ะ
หมายถึง อ๋อเป็นคนทำที่
ก็จะมี storyboard พล็อตเรื่องมาแล้วอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อพล็อตเรื่องมีอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ก็อันนี้
หน้าที่ในซีนที่ว่า
นี่
ถือใจใส่ใจลงไปในน้ำหนูเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ storyboard ของเราเหรอครับ อ๋อเป็น storyboard แบบนี้คุณผู้ชมนี่เขาทำงานอย่างเป็นระบบนะเขามี storyboard แบบนี้ด้วย
นี่
นะครับนี่นี่นี่นะครับผม โอ้โห เรื่องราวดีๆแบบนี้เก่งมากเด็กๆเนี่ยบางคนนะยังวิ่งเล่นอยู่เลยแต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้สนใจเรื่องของ
เก่งจัง
IT เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแบบ animation แบบนี้สนใจได้ยังไง มีความสนใจไงตัวเล็กก่อน
ตัวเล็กตัวเล็กทำไมถึงชอบ
ก็จะได้โตขึ้นอยากมีอาชีพทำการ์ตูนครับ
อ๋ออยากมีอาชีพทำการ์ตูน
อย่างนั้นเลย ให้ไปวาดการ์ตูนขายหัวเราะอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs>
น้องเก่าแล้ว อันนี้ขอเป็นการ์ตูนน้องผู้ชายด้านหลังบ้างดีกว่าให้พูดทุกคน
ครับ ด้านหลังบ้างครับ น้องกิตินันครับทำไมถึงชอบงานแบบนี้ฮะ
เพราะชอบทำครับเพราะว่าอยากสร้างการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับ
อยากสร้างการ์ตูนออกขึ้นมาเองเลย
ครับ
ครับผมอยากจะฝากบอกอะไรเพื่อนๆบ้างที่เขาอาจจะ สนใจงานด้านนี้แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาคิดได้มาทำนะเชิญครับ
ให้น้องผู้หญิงหน่อยเอาไมค์ให้เพื่อนหน่อยครับ
ขอไมค์หน่อยครับ
ถือไปหน่อยจ้ะ
ก็
ได้เลยพูดได้เลย
ก็สำหรับงานนี้นะคะก็เพื่อนๆคนไหนอยากทำก็สามารถทำได้ง่ายๆก็จะมีการสอนทั่วไปในนี้ค่ะ
ครับผม
มันยากไหม
ไม่ มันยากไหมจะถาม
ยากไหม
มันไม่ยากค่ะแล้วแต่คนชอบด้วยคุณครูเขาก็จะสอนถึงจะเรียนไม่เก่งก็สามารถทำงานนี้ได้
เอาเหรอ
อืม
ต้องมีหัวเนาะต้องมีหัวคิดเนาะ
ค่ะ
ต้องมีความคิดสร้างสรรค์
อ๋อความคิดสร้างสรรค์ผู้กำกับครับจำเป็นต้องเก่งคอมพิวเตอร์ไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ
เหรอเราต้องเตรียมตัวยังไงสมมติใครที่อยากจะมา
คือเตรียมตัวแค่ว่าใจพร้อมค่ะเพียงแค่ใจ
เรียนเงี้ย
อ่า
พร้อมอย่างเดียวเลยแล้วก็ ใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานได้นิดนิดหน่อยๆแค่นี้เองค่ะ
คอมพิวเตอร์พื้นฐานแล้วก็ใจรัก
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์
ใช่เลยค่ะ
ก็มาเรียนที่จะทำ animation ได้กับ iCreation
animation ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไหนๆเด็กๆมาในเวทีของรายการเราแล้วอยากจะพูดอะไรถึงวันเด็กเราจะเป็นเด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอย่างไรบ้างตัวแทนน้องๆสองคนครับ
ตัวแทน
ก็
อ่า
อยากจะให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะช่วยกัน ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณสังคมอะค่ะเพราะว่าเรารับอะไรมาเยอะแล้วค่ะวันเด็กพ่อแม่ก็ต้องพาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วยตอบแทนสังคมสิ่งแวดล้อมที่ให้เราอยู่อย่างสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ เหมือนเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาเนาะเราตอบแทนสังคมอยากจะพูดถึงอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วก็
กับเพื่อนๆไหม
คืออยากให้ รักสังคมมากขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะเท่านี้แหละค่ะ
ตัวเล็กอีกนิดนึงสองคนอาจจะพูดถึงอะไรสองคน
อ่ะขอมาให้เพื่อนหน่อยครับอ่ะ
ขอตัวเล็กหน่อย
ป .5 ทิติพัฒน์
ก็ ให้ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมทำอะไรก็ ช่วยช่วยกันค่ะ
ครับ
ช่วยๆกันอ่ะนายมั่งอ่ะ
นายบ้าง <laughs> นายบ้างนายปัญญากร
อยากให้เด็กๆทำประโยชน์ให้สังคมค่ะ
ครับนี่แหละฮะคือน้องๆเขาทำเรื่องราวถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ออกมาเขาก็ปลูกฝังในจิตสำนึกของตัวเองด้วยถูกไหมฮะเรื่องราวของการรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักสังคมด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศได้ไหมพี่บุ๊กกับพี่เป้เนี่ยได้ไปเรียกว่าไปหาเด็กๆน้องๆสนุกสนานน้องเป้เป็นไง
ครับ ใช่ ไปสร้างความสุขให้กับน้องๆนะครับที่โรงเรียนวัดคลองภูมิอยู่ที่เขตยานนาวาแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องๆว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
วันเด็กปีนี้เนี่ยน้องๆอยากได้อะไรเดี๋ยวไปติดตามกับน้องบีบีแต่ตอนนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
โอกาสหน้า
ครับ
ะ
ทำ animation มาออกอีกนะขอบคุณมากนะ
ครับ เยี่ยมมากปรบมือให้อีกครั้งหนึ่ง
10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าว10 โมง ได้คุยข่าว10 โมง